ตำดี
ขายอะไรครับ
น้ำกับ น้ำกับ
กับอะไรครับ
ต้มตำต้มตำ
ซื้อหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
แบ่งต้องเอาเงินมา
อ๋อแพงต้องเอาเงินมากี่บาทล่ะครับ
ห้าบาท
ห้าบาท ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะจะหาเงินที่ไหนล่ะห้าตั้งห้าบาทเนี่ย
สองบาทสองบาท
เออสองบาทก็พอแล้ว ห้าบาทแพงเกิน
ใครจะซื้อได้ไงอ่ะ
เออจะซื้อได้ไงจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อแพงเกินเอาส้มตำ
ดู ต้มตำเสร็จเลย
เอาตำไทยนะตรงตำไทยทำไทยสองบาทไม่
น้ำอะไรครับน้ำอะไรครับ
เอาน้ำเป๊ปซี่ครับ
ฮะ
น้ำเป๊ปซี่ครับกับ
โอเคครับโอเคครับกำลังเติมอยู่ครับกำลังเติมอยู่ครับ
ตำไทยสองบาท ครับ
ครับ
เติมตามเสร็จแล้ว เติมตามเสร็จแล้ว เมียวทำให้เติมก่อนนะ
แมว
น้ำเป๊ปซี่นะครับ
เติมก่อนนะโอเคครับครับ
มีแต่น้ำเป๊ปซี่เหรอครับ
ฮะ
มีน้ำเป๊ปซี่อย่างเดียวเหรอครับ
มีน้ำไปตื้อกับน้ำองุ่น
อ๋อ
ไม่มีน้ำเปล่า
ไม่มีน้ำเปล่า
เออหลอดหลอดหลอด
อ้าวถ้าเผ็ดจะทำยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าเผ็ดจะทำยังไงครับ
กินน้ำสิวะน้ำสิวะ
กินน้ำสิวะ
พูดน้ำอยู่นู่นวะ
มีน้ำอยู่นู่นวะ
เฮ้ย
น้ำอยู่นู่นวะก็มากินน้ำ
ให้เพิ่มให้เพิ่มให้เพิ่ม
ให้เยอะๆแถมด้วยแถมด้วย มีไก่ทอดไหมครับอยากกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดอะได้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี อ้าวมีแต่ส้มตำก็เผ็ดตายพอดี
ตรงนี้ขายดีครับ
ช่วงนี้ขายดี
ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วช่วงนี้ขายดี โอ้โหทำไมร้านนี้ขายดีจังเลย
ไข่ มีมีต้นตันเป็ดผู้ยำด้วย
น้
โอ้โหเหรอ
แล้วก็พริกด้วย
มีพริกด้วย
พริกด้วย อืม มันจะจะเจาะอีกไหมอ่ะ ไม่ใช่ เอ้ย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 
ไหนล่ะส้มตำน่ะไหนล่ะส้มตำอ่ะเนี่ยเหรอส้มตำ
เนี่ย นี่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่ส้มตำอันนี้อะไรล่ะครับอันนี้อะไร
น้ำครับ
ำ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำ
น้ำครับ ใช่ใช่
อันนี้ส้มตำโอ้โหทำไมมั่นน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
ใช ไม่ใช่อันนี้นี้เผื่อเวลาครับ
อ๋อปลาร้า <laughs> ปูปลาร้า
เวลา
ไม่เอาบอกว่าจะเอาตำไทยไม่เอาปูปลาร้า
แต่พี่เจไม่เอาตามใจอ่ะ
อ๋อพี่เจไม่ทำตำไทย
อันนี้ก็ตามใจเหมือนกัน
อย่างนี้ลูกค้าก็ไม่จ่ายตังค์อะสิ
เออเหรอ
อ้าวก็ทำผิดอ่ะ
ทำฟรีๆไง
ทำฟรีๆเลย
จะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน
เราจะจ่ายเงิน
เอาตังค์มาเอาตังค์มาเสร็จ
เอ๊ะ
เอาตังค์มาเอา
แล้ว
แม่ตั้งอยู่ตรงนี้
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
แม่ครับ
ตั้งอยู่ตรง
ครับ
เสร็จแล้วครับ
นี้
เก็บแล้วครับไหน
แม่
เสร็จ
ไหนไหน
ตั้งอยู่ตรงนี้
แล้ว
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเพิ่ม
โอ้โหมีน้ำ สั่งเพิ่มได้ไหมครับ
อะ
สั่งเพิ่มได้ไหม
มีไข่มุกด้วย
เอามีไข่มุกด้วย
ไข่มุกด้วย
เป๊ปซี่ใส่ไข่มุกด้วย
ฮะ ใส่ไข่มุก
เอาตำมั่วได้ไหม
ครับ
อ่ะ
ได้ครับ
อ่ะตำตำเร็วๆจะเอาตำมั่วเอาเผ็ดๆนะ
อ๋อ อะไรนะ
เอาเผ็ดๆนะเอาตำมั่ว
พริกเยอะๆหรือว่าพริกแค่หน่อย
เผ็ดแค่นิดหน่อย
เนี่ยนี่จังแม่อยู่นี่
อ๋อตังอยู่นี่ตังอยู่นี่
แม่ก็ไปเอาดิ
อ๋อโอเคโอเคจ่ายตังจ่ายตังนะจ่ายตังนะที่นี่นะ อ่ะกี่บาทนะเมื่อกี้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ
แม่ครับ แม่ครับห้าบาท
อ่ะห้าบาทห้าบาท
แม่ครับหรือว่าพูดเป็น
อ่ะห้าบาทอ่ะโอเค
นะครับหรือว่าพูด
อ่ะตังทอนด้วยมีตังทอนด้วย
แม่ ครับหรือว่าพูดเป็นนะโกโก้ก็ได้
ครับ เออน้ำโกโก้ครับน้ำโกโก้
โอเคปอไม่มีมีมีตั้งสองเหรียญ
อ่ะเอาน้ำโกโก้กับตำมั่วตำตำรีบๆตำข้าวหิวแล้ว
อะไร
อ่ะทำทำเร็ว
อะไรเอาก็เอาพี่ตามอยู่ไหนอะฮะพี่ตาม
เอาตามแม่ พี่ตำอยู่ไหนไปเอาโคกมาโคกที่ไหนโคกอ่ะ
นี่ไง
ไปเอาโคกมาโคกโคกมาอ่ะมา ตามทีนี้ตาม
อันนี้
ตามเลย อาสากอยู่ไหนสากอ่ะตามตาม
เดี๋ยวทำ
เอาตำมั่วนะ
เจ๊ยาเว้ย
พอก่อนพอก่อนอย่าใส่พริกเยอะสิเดี๋ยวเผ็ด อย่าใส่พริกเยอะเผ็ดเอาใส่แค่นิดหน่อยใส่พริกแค่นิดหน่อย
อีกแล้วไอ้อ้วน แม่
ครับ
นี่มันกับข้าวเนี่ย
เอาเหรอ
กับข้าวกับข้าว กับข้าวเอาไปต้มได้ถึงจะได้อร่อยขึ้น เอาใส่พริกได้ด้วย
โอ้โหใส่พริกขนาดนั้นก็เผ็ดพอดีเลย กินไม่ได้พอดีเลย ใส่แค่นี้หน่อยพอเดี๋ยวแม่กินไม่ได้ครับ
ฮะนี่ไงแค่นี้หน่อยครับ
เอาแค่นี้หน่อยครับ
นี่ไงไข่มุกครับ
อ่ะเอาเอามะละกอใส่เอามะละกอใส่ทีนี้มะละกออยู่ไหน
รอ มะละกอแม่ครับ
เอามะละกอครับ
อันนี้หลอดครับ นี่หลอดครับ
ครับ
หลอดไว้จุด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 เอ้ย
เอาไว้ดูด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 ครับ
ดูเดี๋ยวไว้กินนมได้ไหมครับ
อืม ได้ครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ อ่ะชิมชิมชิม ชิมสิ
เออเหี่ยว อะไรอ่ะ
อ๋อ หนึ่งสอง
ไม่โดนอ่ะ ขาขาขา
แกล้งเหรอ
ตัวยังจะมีขาสิวะ
หนึ่งสอง สาม เอาเอาเอา
ไม่
เอา ก็พี่ก็เขาก็หลบสิเขากลัวโดนแล้วจะมางอแงทำไมหนึ่งสองเอ้า หนึ่งสองเอ้า เอ้า
ตามมี่ไม่มันแจ้งนั่งอยู่นี่ไม่ได้ชน ไม่แจ้ง